ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทั้งหลายนะ ก็กลับมาเจอกับคุณลุงอีกแล้วนะ วันนี้อยู่ใน map Obby ที่เป็นแบบว่าวาดรูป ก็คือเกมนี้เราจะต้องทำการวาดสะพานนะ แล้วก็ก็ต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ โดยที่แบบว่าเวลาเราวาดเนี่ย มันก็จะมีแบบว่าจำกัดด้วยนะ เราจะวาดยาวมากไม่ได้นะ อ่า มาเริ่มกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ stage ที่หนึ่งนะ มีทั้งหมดสามสิบเอ็ด ด่านด้วยกัน นี่มันก็จะมีปุ่มตรงกลางเห็นปะเขียนว่า draw ก็คือวาดรูปนะนี่นี่นี่ อันนี้น่าจะแบบว่าง่ายๆ อ่าเนี่ยคือเราวาดแบบนี้เลยใช่ไหมให้มันข้ามไปได้อ่ะแล้วก็กด play แอบแล้วก็เดินข้ามแค่นี้เอง easy easy เอ้ยมันจะยากตรงไหนอ่ะแล้วก็เข้าเก็บดาว checkpoint ไปนะ อ่าอันนี้มีแบบสูงๆขึ้นมาแบบนี้ อ่าแล้วก็วาดเอ้ยเฉียงๆแล้วก็ลงเอ้ยเนี่ยว่าเห็นว่าว่าไอ้ ink bar ข้างบนเนี่ยมันมันจะมีจำกัดด้วยนะ มันไม่ได้มีให้ตลอด อ่าเอ้ยสบายสบายเปล่าไปด่านที่สามแล้ว โอ้โหอันนี้มันยาวเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว กดผิด อ่ายาวๆเลย อ้าวอ๋อไอ้แถบดำๆไอ้แถบที่เป็นแบบว่าเฉียงเฉียงสลับขาวดำอันเนี้ยคือมันไม่ให้วาดนะ เออไม่ให้วาดอ่ะไม่เป็นไร เราก็แค่วาดข้างบนลงมาอ่ะแค่นี้ เอ๋ สบายสบายเปล่าหวาด่านสี่แล้วเอ้ยโอ้โหอันนี้โค้งโค้งโค้ง gravity enable คืออะไรอ่ะเฮ้ยมันมีแรงโน้มถ่วงอ่ะอ่ะวาดอย่างเงี้ย เอ้า เอ้า มันก็ไม่มีอะไรป่ะ <laughs> มันคืออะไร gravity enable เอ้ยมันโดดได้มันเด้งได้ดิด่านเนี้ย เอามันตรงกลางมันเด้งอ่ะอย่างงี้อ่ะ จึ๊กโอเค เอ้ยสบาย ไปต่อเลยครับ เอ้ยอันอันนี้อันนี้เหมือนจะไปเอ้า <laughs> กำลังจะบอกเลยว่ามันคือลาวาเออข้ามนิดนึงอ่ะ โอเค เกมนี้เล่นง่ายนะ ก็ลองหามาเล่นได้คือแบบว่าเสริมสร้างจินตนาการ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันคืออะไรมีลูกหินมาด้วยเหรอ สบายบ้างลูกหินมาด้านข้างแล้วก็วิ่งตรงกลางเฮ้ยออกมาตรงกลาง เฮ้ย <laughs> เออเฮ้ยทันแปดแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหมีแง่งขออนุญาตซูมออกโอ้สลับซับซ้อน เฮ้ยเดี๋ยวเราวางแผนก่อนเฮ้ยเราขึ้นแมงบนนี้ว่ะ อ่ะเราขึ้นเราขึ้นจากตรงนี้ปุ๊บอ่ะพอเราก็ต่ออย่างนี้ เสร็จแล้วอ่ะอันนี้นิดนึงอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ต่อจากนี่ไปนี้ อู้จะหมดจะหมดถึงปะ จุดนิดนึงอ่ะ แล้วเราก็ต่อลงมานี่ อ่ะต่อนี่นิดนึงเอ้ยเราใช้ไม่หมดด้วยนะเนี่ย อิงบาร์เราเหลือโคตรเยอะอ่ะ อุ้ยจะโดดขึ้นได้ไหมเนี่ย ฮึบโอเค อ่าตั้งตั้งนี้อึ๊บเอ้ยเกือบเลย โดดไปเลยดิเออ อ่าอันนี้ต้องโดดนิดนึงโอเค โดด เอ้ยอุ้ยตกใจ <laughs> เคลียร์อันเก้าเลยเว้ยอ่าเอานี้ห้ามวาดเอาเราก็วาดแค่งี้เองดิ เอ้า มันมันตกไปแบบนั้นนะอ่ะเราวาดเพิ่มมาอีก <laughs> เฮ้ยมันไปได้ปะเนี่ยเฮ้ยไปได้เฉย <laughs> มั่วจัดแต่เมื่อกี้มันโดดสูงมากเลยนะไออันนี้มันเด้งดึงเด้งดึง อ่าไม่มีอะไรอุ้ยโอ้โห มันลดเยอะมากอ่ะ ต้องค่อยๆอ่ะ อุ้ยไม่พอแน่เลยว่ะ ลองลองดูลองดู มันเด้งมันเด้ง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 อ่ะ เออ อ้าว จริงๆมันมันไม่ต้องมีไอ้ขาวๆนี้ก็ได้ปะเราก็เด้งข้ามไปได้เลยอยู่แล้วปะ โอ้แต่อันนี้จะไม่ถึงอะดิ อีกนิดนึง ไป เออเอ้า แล้วเราจะวาดอีก <laughs> เราจะวาดสะพานไปทำไมมันก็กระโดดข้ามได้เลยปะเอ้ยอันนี้มีสไลด์เกิดอะไรขึ้นอันนี้น่าจะเลื่อนไปแล้วก็ตกตายปะเนี่ย โอ้ไม่ไม่ให้วาดตรงนี้ว่ะอ่ะ ไม่ยากเราก็แค่วาดอย่างนี้แล้วก็จืดไปเรื่อยๆอ่ะ เอ้า <laughs> ไม่ได้อ่ะ โอ้ยโหเอาไปเอาไป ต้องยังไงวะเนี่ยอ่ะ <laughs> เฮ้ยวาดยังไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ตีลังกา <laughs> ผ่านอันนี้เล่นไงเนี่ยโอ้โหเขาวงกตเฮ้ยไม่ยากไม่ยากอันนี้ อันนี้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดอันนี้โอเค easy easy สบายสบายครับโอเคผ่านแล้วต่อต่อต่อด่านที่สิบสามโอ้โห โค้งโค้งอะไรวะเนี่ยโอ้โหมี gravity enable แบบนี้คืออะไรอะไงโอ้โห เออ เอ้ยเดี๋ยว เอาไป จึ๊บ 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 โอเคเฮ้ยรีบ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 เดี๋ยวมันพังก่อน <laughs> นี่วาดแบบแบบต้องกระโดดอะไรมากมาย อ่าเดินได้เลยเดินได้เลย <laughs> อันนู้นมันสั่นไหวด่านที่สิบสี่แล้วอุ้ยอันนี้คือลาวาใช่ไหมเนี่ยอ่าอ่าอย่างงี้อ่ะ นี่อย่างงี้เลย เบอร์ดิ่งดิ่งดิ่ง โอ้ยสบาย easy ศิลปะอยู่ในหัวใจอยู่แล้ว gravity อีกแล้วเหรอ อ่ะอย่างนี้เลยอ่ะพลาดนี้เลยอ่ะ อ่ะ อ่ะเอามาเอามาเอามา เออเดี๋ยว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 วาดแบบ วาดแบบว่าไม่ต้องกระโดดเลยเดิน easy ไอ้ด่านสิบหกแล้วโอ้ยมีหินหินอันนี้อันนี้อันนี้แบบ อ้า อันนี้แค่หลบหินอย่างเดียว เอาโอเคไม่ต้องวาดอะไร อันนี้มีลาวานะอ่าอย่างนี้อ่ะ ไวๆเลยแล้วกันง่ายๆ อุ้ยมีคนถึงด่านที่ยี่สิบหกแล้วว่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ยสปริง อ่าวาดใหม่นี่ด่านอ่ะโห เฮ้ยมันหายไปด้วยอ่ะแปลกๆปะเนี่ยวาดยังไงอ่ะเราต้องดู pattern มันบ้าว่าแบบมันมันจางมันหายยังไงอ่ะผมจุดนี้ดีกว่าอ่ะกันให้ผมกันตกแบบนี้อ่ะนี่นี่นี่การตกแบบนี้เลยนี่เออเราลองเว้นเว้นเว้นไว้แบบพอดีพอดีหน่อยนะเฮ้ยเราเหลือเยอะเลยอ่ะไม่ต้องกลัวตกปะเนี่ย เฮ้ยผมเสริมอย่างนี้หน่อยมันห่างไปอ่ะ อ่ะอ่ะจุด อ่ะตรงนี้มันห่างไปอ่ะจุดเทคนิคจุดครับอ่ะ นี่เดินแบบไม่มีวันตก เออนี่ <laughs> เป็นไง easy จัดไม่มีวันตกเทคนิคจุดจุดจุดอ่ะจุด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 ประหยัดไว้อ่ะนี่จุดนิดนึงอ่ะจุดจุด คือถ้าลากยาวเลยอ่ะมันเปลืองอ่ะจุดจุดอ่าอันนี้เนอะอันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงขึ้นไปนู่นเลยเอาแบบจุดแบบจุดแบบเดินได้เลยอ่ะเออประมาณนี้ประมาณนี้ เออนี่ดู จุดจุกจุก อ่ะตรงนี้อ่ะอย่างนี้นึงอ่ะมันเหลือมันเหลือ โอเคอ่ะแต่งนิดนึง อ่ะเฮ้ย เดินผ่านได้เลย จุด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  <laughs> easy อ่าอันนี้อะไรนะ gravity อ่าผมลองลองงี้ก่อน อ่าก็ไม่มีอะไรปะ เฮ้ยไอหัวดำนี่มันมันไม่ให้วาดอ่ะอ่ะอย่างงี้ดิ อุ้ย อุ้ยอุ้ยพังหมดเลยพังหมดเลยอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราต้องวาดแบบไม่ให้โดนอันเนี้ยอ่ะ โอ้โหมันโดนอยู่ดีว่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้องแบบ ยึดเฮ้ยวาดไงวะเนี่ย อ่ะ เออเล่น <laughs> วาดไปคุมๆไปเลยไอ้แท่งดำเนี่ยแปลกๆนะไอ้แท่งดำเนี่ยโอเคด่านยี่สิบเอ็ดแล้วอันนี้คือเว้ยมันก็แค่หลุมโอ้โหห้ามวาดตรงนี้ อ่ะ สไลด์ลงไป อ่ะจริงผมว่าแค่นี้ผ่านเหรอปะเฮ้ย เรามาอยู่ในหลุมได้ไงอ่ะเอ้าเรามาอยู่ในหลุมได้ไง เราต้องโดดไปทางไหนเนี่ย ไม่ได้อ่ะโหต้องวาดเพิ่ม อ่ะทับถมกันไปเรื่อยๆแล้วกันอ่ะ อ่ะทับถมกัน อ่ะบาร์เยอะอ่ะเยอะอ่ะกิ้ง อ่ะลองดู <laughs> เฮ้ยมันติดเลย <laughs> ไม่ได้ถามจริง โอ้คือเราเริ่มวาดปุ๊บตัวเราไม่ไม่อยู่ในหลุมเลยอะ ให้ผมวาดก้อนกลมๆดีกว่า กิ้งไป มาลองลองเลยลองเล่นดิ โอ้โหแล้วทำไมเราต้องไม่อยู่ในหลุมด้วยอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ เคลียร์ก่อน หรือว่าเราต้องวาดเป็นแบบอ่ะสามเหลี่ยมดูดิ เฮ้ย ลองลองดู สามเหลี่ยม เออปีน ดาวอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่ฝั่งนู้น เอาเอา เฮ้ยมันเกือบได้อยู่แล้ว แล้วผมเติมจุดเอ้ามันไม่ได้ผมต้องเติมจากตรงนี้ เออเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมว่าผมว่าสามเหลี่ยมที่มันใหญ่กว่านี้หน่อยดีกว่า อ่ะ เฮ้ยมันไปทับตัวเราปะเนี่ย นี่ไง ดาวอยู่ไหน โอ้โหไม่ผ่านอีกนิดเดียวเฮ้ยโดดจากตรงนี้โดดจากนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อีกนิดเดียวว่ะโอ้ถามจริงโอ้โหไม่ได้ว่ะเอาใหม่เอาใหม่หรือว่าต้องวาดแบบเออด้านอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ยมันจะปีนขึ้นมายังไงวะ เดินไม่ได้เลยดีกว่า โอ้ยยากว่ะเอาแบบอ่ะเอาก้อนประมาณนี้ โอ้โหมันแบบ อ่ะวาดไปอีกดิ ดันไปหน่อยดิ เออ นี่ไงตัวกูขึ้นไม่ได้อีก ได้เว้ยได้เว้ย ไม่ดาวอยู่ฝั่งนู้นว่ะ ไม่มีปัญหาอย่างนี้ตลอดเลยอะโดดไม่ถึงว่ะเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยผมติดด่านนี้นานมากแล้วเนี่ยหรือว่าเราคิดเยอะไปวะเอาเราสี่เหลี่ยมดิ เฮ้ยถ้าปีนได้แม่งผ่านแน่ แต่มันปีนไม่ได้ดิ เอ้ยปีนได้เว้ยอ๋อผ่านแล้วโอ้โหโคตรเสียเวลาโอ้ยมันห้ามวาดตรงนี้ว่ะไม่ใช่ประเด็นครับโอ้โห แม่งล่วงไปเลยอ่ะเอาสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเฮ้ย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  เฮ้ย เอ้ยได้ดีได้ดีได้อยู่ได้อยู่อันนี้ draw the bottom ต้องวาดปุ่มเปิดประตูอ่ะ อ๋อถ้าเหยียบแล้วเปิดถ้าออกอ๋อลองวาด อ่ะวาดอุ๊ย สักอันหนึ่ง โอเคแค่นี้ก็ผ่านละไหนที่ด่านยี่สิบสี่แล้วอันนี้คือมีกาวิตี้อ่ะลองลองสักหน่อยดิ โอ้โอ้ เอ้ยยังได้อยู่เนี่ยโอ้โหมันตกเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเราอาจจะคิดเยอะไปก็ได้อย่างนี้เลยอ่ะ อ่ะ เอออะไรมันจะขึ้นยังไงอะเฮ้ยมันมันตกลงมาแล้วว่า <laughs> ขึ้นไม่ได้ อือ อือ รีบเล่น เฮ้ยมันต้องวาดทางขึ้นด้วย วาดทางขึ้นด้วย <laughs> ขึ้นไม่ได้เออเฮ้ยมัน <laughs> โอ้ <laughs> ขึ้นได้แล้วเออ <laughs> มัว เอ้ยใครวาดรูปเก่งใครไอเดียดีนี่น่าจะเล่นได้นะเกมนี้ <laughs> เฮ้ยมีปุ่มกดตรงนู้นโอ้ยมีสองด้านเลยวาดไงอ่ะอย่างงี้ <laughs> ตัว X ตัว X ตัว X อ่ะอุ้ยไม่ได้อ่ะโอ้ต้องต้องวาดจุดถ่วงก่อนดิอย่างงี้อ่ะ แล้วก็ต้องวาดจึ๊ก จึ๊กเอออย่างเงี้ยอ่า โอเคต่อไปด่านยี่สิบหกแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เอ้า ลงไปตายเลยเหรอ โอ้ก็ก็ว่าแค่สามเหลี่ยมก็ผ่านแล้วมั้ง โอเค ง่ายง่ายนี่ด่านง่ายครับมง อ๋ออันนี้ไม่ยากอ่ะอย่างนี้เลย <laughs> ปีนไม่ยากไม่ยากต่อต่อ โอ้โห อันนี้มีหมุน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  อ่าว่าว่าอันนี้ยากตรงที่เราเราต้องกระโดดให้ผ่านมากกว่า ไม่มีอะไร อ่า โดด อ้า <laughs> โอ้ย เดินข้ามดีกว่ามั้งไม่ต้องโดดอ๋อไปผิดด้านนี่ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเล็งกันเล็งกัน เออ อันนี้นี่จะเดินเดินจ่อได้เลยวะ จึ๊บ จึ๊บโอเค easy มาด่านนี้วิด่านยี่สิบเก้าแล้ว gravity อ่ะ อ่ะอ่ะ โอ้สบายเกิน เราไม่ต้องจินตนาการอะไรเยอะเราเน้นผ่านพอ เฮ้ยโอ้โหอันนี้เป็นกลมๆโอ้ต้องมีปุ่มกดด้วย โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมันต้องวาดแบบให้มันลงไปในรูนั้นให้ได้อ่ะเอ้ยได้แล้ว อ่าวิ หมดเลยอ่ะโอ้โหมันเคลียร์มันก็หายเลยดี อ๋อแล้วอ๋อแค่วาดแบบว่าให้มันลงไปในหลุมนั้นก็คือได้เลย เอาเรียบร้อยชนะแล้ว <laughs> นี่อันนี้ก็คือแบบว่าเกิดใหม่แล้วนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Obby วาดสะพาน e-sport <laughs> คือสนุกสนุกมันเป็นเกมที่ค่อนข้างสร้างสรรค์นะไงก็ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลาไปก่อนนะจ๊ะ